มันพามาที่ทางลัดอ่ะคุณหน่อยแน่คุณผู้ชม
แล้วลงมาแบบที่พี่เขายังอยู่ด้านในแล้วรถเนี่ยปักหัวทิ่มมาขนาดนี้
แล้วพี่คนนี้ยังมีสติดีมากนะครับคุณผู้ชมครับคือเขาพยายามที่จะ
โอ้โห
ทำตัวเองให้มีสติที่สุดแล้วก็ปีนป่ายเนี่ยออกมาจากรถนะครับเดชะบุญจริงๆไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้มีอันตรายใดๆนอกจากตัวรถของเขาที่ได้รับความเสียหายนะครับจุดนี้เกิดขึ้นในซอยทรัพย์บุญชัย
โอ้โห อุ้ย
ยี่สิบหก ถนนศรีนครินทร์นะครับตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพี่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพี่ณัฐพงศ์อายุ สามสิบหก ปีเขายังมีสติดีอยู่มากนะครับ
ค่ะ
คือพอรถเนี่ยตกลงไปในคลองปั๊บพยายามปีนออกมาจากตัวรถได้อย่างปลอดภัยพี่ณัฐพงศ์บอกว่าคือขับรถมาจากย่านศรีนครินทร์ครับเพื่อที่จะกลับบ้านที่ซอยพุทธศรีแต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้บริการของ GPS GPS ก็เลยพามาที่ทางลัดนะครับ
ค่ะ
พามาที่ทางลัดแล้วตัวเองก็ขับมาตามทางแล้วตอนนั้นอย่างที่บอกไปเที่ยงคืนกว่ามันมืดมันสนิทมันไม่มีคนและมันเป็นซอยค่อนข้างจะลึกลับด้วยเป็นทางลัดที่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยคุ้นชิน
อ่า
แล้วก็ขับมาตามทางเรื่อยๆมารู้ตัวอีกทีครับคุณผู้ชม ตกลงไปในคลองแล้วครับคุณผู้ชมครับ
คือดูจากสภาพเนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่มีไฟส่องสว่างจากหน้ารถคันอื่นๆนะแทบจะมองไม่เห็นเหมือนกันโอ้นี่หลังจากขึ้นมาแล้วเปียกชุ่มมาเลยนะคะ
กลัวกลัวไม่เชื่อว่าตกคลองแหมผู้สื่อข่าวก็อุตส่าห์ไปถ่ายมาให้ดูว่าเปียกจ้ริงๆอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ณัฐพงศ์กันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม
โอ
แต่เลี้ยวผิดซอยแต่ มันเลย
เลี้ยวเลี้ยวผิดซอยพี่เข้ามาทางนี้บ่อยไหมชินทางไหมหรือว่าไง
ไม่ไม่ค่อยมาครับ
อ๋อไม่ค่อยมา พี่พี่เปิด map มาหรือว่าไง
เปิดแมปมาครับ
เปิด map map พาพี่มาซอยนี้
ใช่ครับ จี พี เอส เหรอ แต่มาครับแต่มันเลยมาแล้วมัน
จี พี เอส ลง ลงน้ำเลย
ใช่ครับ
แมปพามา
ครับเข้าผิดซอย
เข้าผิดซอย
ครับ
ดีนะคะว่าพี่เขาเนี่ยปลอดภัยนะก็บอกว่าเข้าผิดซอยที่นี่ไปถามชาวบ้านกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าจุดนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยเลย
ครับ เอาบ่อยด้วย
ค่ะโดยเฉพาะช่วงประมาณตีสองตีสามเออนะช่วงนั้นนี่ไปดูไปไหนกันมานะคะตีสามตีสี่เนี่ยซอยนี้คือซอยยี่สิบหกขนานอยู่กับซอยยี่สิบแปดแล้วสามารถทะลุได้หลายซอยเอาบอกชื่อซอยหน่อยคือซอยทรัพย์บุญชัยถนนศรีนครินทร์ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
โอ้ยามวิกาล ครับ อ่า ครับ
หลายคนเข้าใจผิดค่ะว่าตรงนี้สามารถที่จะทะลุไปจุดอื่นๆแล้วหลงมากันบ่อย
อ่า
กลางดึกมืดมากที่สำคัญไม่มีที่กั้นแล้วก็บอกว่า
ไม่มีป้ายบอกทางเลยนะว่าเนี่ยคือสุดซอยแล้วมันจะเป็นคลองแล้ว
แล้ว ถูกต้องคือมันต้องบอกว่าสุดซอยระวังตกคลองหรือทำป้ายหรืออะไรมากั้นสักหน่อย
<laughs> ไม่มีอะไรเลยจ้ะ
โอ้โหอยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหามาติดป้ายเตือนให้หน่อยได้ไหมอ่ะฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
มันมาชนเนี่ยต้นไม้เรายังหมดเลยตุ่มเติ่มแตกตรงเนี้ย
บ่อยไหมครับตรงนี้บ่อยไหม
แม่คืออยากให้มันมีไอ้นี่ไง มีมีกั้นมีอะไรหน่อย
อ๋อมีที่กั้นอยากให้มีที่กั้นใช่ไหมครับ
ใช่ มันมันเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปไม่กี่ไม่นานนี้เองอ่ะ
ก็มีคนตกเหรอ
ไม่ตกแต่มาชนบ้านชนต้นไม้เราเนี่ยชนจนอย่างเงี้ยตีสามตีสี่เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ย
อ๋อ อืมเขาเข้าผิดซอยเหรอครับ
เนี่ยเมื่อไม่นานนี้เองเนี่ย
อ๋อ
เมา
ก็มี
เมาทั้งนั้น
อืม
เนี่ยเข้าผิดซอยจนเราต้องเรียกโทรเรียกตำรวจบอกช่วยมาไอ้นี่ให้หน่อยมาเคลียร์ให้หน่อยเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่เองสามกุมภา
อืม สามกุมภา
ใช่
อันนี้เอาอีกแล้ว
นี่เอาอีกแล้ว
อ่า
ก็ถึงปลายปีไม่รู้จะกี่คันมอเตอร์ไซค์ก็ตกบ่อย
มอไซค์ก็ตกบ่อยอะครับมันซอยตันคนไม่ค่อยรู้ทางมันคิดว่าซอยยี่สิบแปดใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ ใช่